วันนี้อย่างเงี้ย พลิกหลังปุ๊บ ที่ไหน
ที่ไหนครับองค์นี
พ้ระสมเด็จนะ ถ้าคุณดูเก่าเป็น เก่าคือแท้ แท้แล้วจะเป็นยุคไหนไปไล่เนื้อ ได้จากพระ เนื้อผงสายวรคังที่รู้ปีพศ ชัดเจนอย่างเช่น95อย่างเช่น85อย่างเช่นปู่ภู คุณก็จะได้คำตอบ
ที่ไหนครับพี่องค์นี้
ถ้าเซียนตัวจริงอ่ะเห็นหลังต้องตอบได้แล้ว ปู่ภูนี่ไงเห็นไหมพลิกหลังอ่ะจะรู้เลยว่าเนี่ยคือเนื้อ หลวงปู่ภูวัดอินทร์
ปู่ภู ถูกต้องครับพี่ หลวงปู่ภูวัดอิน
วันนี้อาจารย์โอ๊ตบางแพออกช่อง5พูดถึงงานประกวดด้วยครับ พ่อพระโดยแท้นำเงินบริจาคต่อด้วยสาธุขอบคุณครับพี่พักขพลนะครับ
หลวงปู่ภู สุดยอดครับพี่ แท้สวยงามปู่ภูปู่ภู พิมพ์นิยมหลักแสนครับพิมพ์นี้
เห็นไหม
สวัสดีครับพี่ลิน
เราเห็นพระแท้ๆดูง่ายๆจนชินตา
สามเณรที่สมเด็จโตท่านเมตตาที่สุดครับหลวงปู่ภูวัดอิน
นะฮะ
โคตรเก่ง
ปู่ภูเป็นสามเณรเหรอไม่เณรแล้วมั้ง
เพราะว่าสมเด็จเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นเณร
ก็ใช่แต่ถ้าอยู่กับสมเด็จโตตั้งแต่เป็นเณรนะใช่แต่ก่อนสมเด็จโตมรณภาพปู่ภูนี่
เป็นใกล้ ยังช่วยผัด
อายุเยอะแล้วนะ
ได้เยอะ
ปู่ภูท่านดูประวัติท่านอายุ103ปีนะ
103 ปีใช่พี่
ท่านอายุยืน103ปี
บางคนโยงไปยัน ว่าหลวงปู่ภูไปกับสมเด็จโตตอนที่ป้าแม่นาค แบบนั้นเลยนะไปโยง
ก็ต้องบอกว่าหลวงปู่ภูเนี่ย
อยู่ใกล้ชิดมาก
ท่านอายุ 103ปีท่านมรณภาพปี7กว่า ถ้าถอยไป60ปีท่านจะอายุ40กว่าแล้วนะตอนอยู่กับสมเด็จโตครับ
ใช่ใช่ใช่
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
เอาจริงๆจากใจเลยไหม
อืม
ไม่อยู่แล้ว
เอาเขาปิด
เนี่ย เพิ่งจะนะ ปิดไปคู่กันเมื่อตอนเย็น
คู่บนทององค์นี้
3 องค์ตะโพนพระพักด้วย
ดีนะวันนี้หนูไม่ขายไป ขี้ตามันเต็มเลย
ไอ้เจ้าแบงค์บอกดีนะที่หนูไม่แบ่งไป
อืม
อ่ะให้แอดมินเลย
อืม
ก็คือต้องบอกครับว่าพระเครื่องยอดนิยมแบบเนี้ย บางท่านอ่ะพอไปดูย้อนหลังก็
อืม
จะมีความสนใจแล้วก็ติดต่อเข้ามาในปีเนี้ย
ใช่
ผมแบ่งให้หมดอ่ะ
อืม
หาเพื่อน เล่นพระด้วยกันแล้วราคาแบบจับต้องได้การที่แบ่งปันพระราคาจับต้องได้จริงๆไม่ใช่ราคาทิพย์ แลกซื้อเปลี่ยนเทิร์นเราก็ยิ้ม ถูกไหมครับแล้วให้เขาได้ไปได้ส่องได้มีความสุขกับพระแท้เนี่ย เราก็จะมีเพื่อนเพิ่มในวงการพระมากขึ้น และที่สำคัญคือถ้าเขาได้ส่องพระแท้เนี่ยว่า แท้จริงๆเป็นยังไงเนี่ย เขาจะมีความรับรู้ได้ถึงธรรมชาติแล้วก็พุทธคุณพุทธศิลป์ที่ผม
นี่พ่ออะไรนะ
พูดถึง นะเพราะปลื้มวัดพร้าวสุพรรณ อ่ะพระซุ้มประตูหลวงปู่ใจวัดเสด็จ
ของหลวงปู่ใจครับเจ้าของนาคปกเบญจภาคีเมืองไทย
ถ้านาคปกปู่ใจก็เท่าไหร่ครับ
หลักแสน
ฮะ
โอ้
นาคปกปู่ใจปกเบญจภาคีเนื้อเมฆพัดของเมืองไทยคือปู่ใจ
ปู่ใจวัดเสด็จนะโอ้โห ด้านขวาสุดไทยพอเข่าทำมามูลไหม
อันนี้ใช่
พี่อนุชาติโอ้สุดยอดครับพี่
นี่พ่อทำมาจากวัดเขาธรรมมูโรเก่งมากๆเลยสุดยอดครับชอบเลย ชอบโมเมนต์แบบนี้เห็นไหมพระเครื่องแต่ละวันที่นำมาเนี่ยพอเพื่อนๆได้พูดถึง เนี่ยเพื่อนๆได้พูดถึงเนี่ย นะทำให้คนที่ดูอยู่เป็นร้อยๆคนเนี่ย ได้รู้จักแล้วเขาไปเทียบได้ว่าเขาจะซื้ออะไร นาคปกปู่ใจ อ้าว นี่ ถ้าได้ ซุ้มประตูมาก็ได้นาคปกมาด้วยล่ะ
วันนี้พระแม่กองเพียพี่ลิงคองโคน
ถ้าได้ซุ้มประตูมาก็ได้นาคปกมาด้วยล่ะ
นักปกบูใจหลายๆหมื่นถึงแสน เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมามูลประมาณปี 2500 พี่โอคุณ
ขอบพระคุณครับ แหม่ทำไลฟ์วันนี้มีความสุขดีจังเลย
สมเด็จพระอุตมะด้วยคนครับ
ครับได้แล้วก็ โอ้โหนี่ วันนี้อย่างเงี้ย พลิกหลังปุ๊บ ที่ไหน
ที่ไหนครับองค์นี
พ้ระสมเด็จนะ ถ้าคุณดูเก่าเป็น เก่าคือแท้ แท้แล้วจะเป็นยุคไหนไปไล่เนื้อ ได้จากพระ เนื้อผงสายวรคังที่รู้ปีพศ ชัดเจนอย่างเช่น95อย่างเช่น85อย่างเช่นปู่ภู คุณก็จะได้คำตอบ
ที่ไหนครับพี่องค์นี้
ถ้าเซียนตัวจริงอ่ะเห็นหลังต้องตอบได้แล้ว ปู่ภูนี่ไงเห็นไหมพลิกหลังอ่ะจะรู้เลยว่าเนี่ยคือเนื้อ หลวงปู่ภูวัดอินทร์
ปูภู ถูกต้องครับพี่ หลวงปู่ภูวัดอิน
วันนี้อาจารย์โอ๊ตบางแพออกช่อง5พูดถึงงานประกวดด้วยครับ พ่อพระโดยแท้นำเงินบริจาคต่อด้วยสาธุขอบคุณครับพี่พักขพลนะครับ
หลวงปู่ภู สุดยอดครับพี่ แท้สวยงามปู่ภูปู่ภู พิมพ์นิยมหลักแสนครับพิมพ์นี้
เห็นไหม
สวัสดีครับพี่ลิน
เราเห็นพระแท้ๆดูง่ายๆจนชินตา
สามเณรที่สมเด็จโตท่านเมตตาที่สุดครับหลวงปู่ภูวัดอิน
นะฮะ
โคตรเก่ง
ปู่ภูเป็นสามเณรเหรอไม่เณรแล้วมั้ง
เพราะว่าสมเด็จเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นเณร
ก็ใช่แต่ถ้าอยู่กับสมเด็จโตตั้งแต่เป็นเณรน่ะใช่แต่ก่อนสมเด็จโตมรณภาพปู่ภูนี่
เป็นใกล้ ยังช่วยผัด
อายุเยอะแล้วนะ
เยอะแล้ว
ปู่ภูท่านดูประวัติท่านอายุ103ปีนะ
103 ปีใช่พี่
ท่านอายุยืน103ปี
บางคนโยงไปยัน ว่าหลวงปู่ภูไปกับสมเด็จโตตอนที่ป้าแม่นาค แบบนั้นเลยนะไปโยง
ก็ต้องบอกว่าหลวงปู่ภูเนี่ย
อยู่ใกล้ชิดมาก
ท่านอายุ 103ปีท่านมรณภาพปี7กว่า ถ้าถอยไป60ปีท่านจะอายุ40กว่าแล้วนะตอนอยู่กับสมเด็จโตครับ
ใช่ใช่ใช่ โอ้โห
เห็นป่ะพอเราฟังประวัติแล้วเราอึ้งเรานึกว่าปู่ภูอายุ 60-70 ปีแล้วมรณภาพไม่ใช่ท่านอายุ103 ปีครับ
อืม
ตอนที่ท่านช่วยสมเด็จโตทำพระเนี่ยท่านอายุ40แล้วนะ
40แล้ว ใช่ โอ้โห
บางคนไม่คิดว่าเอ้ยท่านมรณภาพปี247กว่าเนี่ย ท่านอายุอยู่กับสมเด็จโตเป็นสามเณรเปล่า
อืม เปล่าใช่
อายุ40แล้ว
อืม
ท่านเป็นคนจังหวัดตาก
โอ้โหนะ
ปู่ภูเป็นคนจังหวัดตาก
อืม โอ้โยงไปไกล เราผงเนี่ยเป็นผงสมเด็จโต
งานประกวดราชบุรียิ่งใหญ่มาก
อืม
ครับกลับขอบคุณครับพี่ลินนะฮะหนึ่งในกรรมการที่ดูแลรับและตัดสินพระโต๊ะจังหวัดสมุทรสงครามด้วยพี่ลินของโคนขอบคุณที่ให้เกียรติครับ
สวัสดีอาจารย์โอ๊ตอยากทราบว่าเนื้อเมกะพัดกับผสมทองเงินทองนาคหรือเปล่าครับหรือว่าเมกะพัดล้วน
เมกะพัดล้วนๆมันมีในโลกไหมครับ
ๆไม่มี เป็นโลหะผสมพี่
นะ
ระวัง
นี่แหละผมจึงบอกว่ากรรมวิธีการสร้างจึงสำคัญ เมกะพัดล้วนๆไม่มี
อืม
เมกะพัดไม่มีไม่ได้เป็นไม่ได้มีอยู่ในตารางธาตุ อันนี้เขาเรียกว่าโลหะผสม
อืม
นะครับ ซึ่งตั้งต้นเนี่ยทองแดงตะกั่วประหลอด
อืม
ทองแดงตะกั่วประหลอดมาผสมกัน
อืม
นะครับ ดังนั้นสิ่งที่คนเราไม่รู้คืออย่างทองเหลืองอ่ะก็ไม่ได้มีในโลกนะ คือการผสมระหว่างทองแดงกับสังกะสี แล้วได้โลหะที่เป็นสีเหลืองเขาจึงเลือกทองเรียกว่าทองเหลืองหรือทองผสมคือต้องเอามาผสมกันจึงเกิดเป็นสีทองชนิดนี้
วันนี้สุดยอดลุ่มน้ำแม่กอง
โอ้ดูนะแม่กองผมมีเยอะนะ
สามเณรหลวงพ่อเจริญครับจำผิดแล้ว
เนี่ย ถ้าปู่ภูอ่ะ ต้องบอกว่าท่านอายุ40แล้วตอนอยู่กับสมเด็จโตช่วยสมเด็จโตสร้างพระ
งานประกวดราชบุรียิ่งใหญ่มากๆต่อไปงานแม่กลอง
ขอบคุณครับงานแม่กองนะต่อจากงานราชบุรีพิมพ์วัดพระปี8อันนี้85ครับ2485ไม่85ดิเนื้อนี่95
หลวงปู่ภูวัดอินท่านนำท่านสร้างพระแล้วนำไปแจกที่วัดก็นำมาทาราชบุรีครับ
อาปู่ภูน่าจะไม่ได้มา องค์ที่มาเป็นพระครูสังฆรักษ์เงิน
อืม
พระครูสังฆรักษ์เงินน่ะนำพระของวัดอินมาที่นี่
อืม
ซึ่งพระครูสังฆรักษ์เงินน่ะเป็นคนราชบุรี
อื
นะครับนี่เจ้าวาดวัดอินต่อจากหลวงปู่ภูท่านเป็นคนราชบุรี
อืม
สมเด็จปู่ภูที่นำมาแจกที่เนี่ยคือพระครูสังฆรักษ์เงินเป็นผู้นำมา
อืม
ท่านน่าจะอยู่ในสมณศักดิ์อินทสมาจารย์นะตอนนั้นนะ
ใช่
95ก็เนื้อเดียวกับตาแผ่นดิน อันนี้เนื้อเดียวกับตาแผ่นดินครับ95ซึ่งอันเนี้ยพอสุดได้มาด้วย
อืมกระถางธูปอะ
ฮะ
ที่บอกเจอในกระถางธูปพระสุดอ่ะ
อย่าพึ่งใจเย็นไม่ใช่กระถางที่ใส่ธูปแล้วจุดเอาธูปเสียบนะไม่ใช่
น่าเขาเรียกกัน
กระถางที่เขาเอาใส่ธูปแต่ยังไม่ได้ใส่ทรายไม่ได้ใส่อะไรไปปัก
อ่า อ่านั่นแหละ
คือกระถางเปล่า
อ่าแล้วเขาก็เรียกกันรุ่นกระถางธูป
ๆเขาเรียกรุ่นกระถางธูปก็คืออยู่ในกระถางอ่ะ
อืม
ที่เหมือนกระถางเอาไว้ปักธูปอ่ะแต่ถ้ากระถางปักธูปเขาใส่ทรายก่อน
อืม
แล้วเอาไว้ให้คนปักธูปอันเนี้ยอยู่ในกระถางเปล่าๆ
อืม
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย